สวัสดีครับวันนี้ พาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาดูที่ดินนะฮะติดคลองเลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าคลองโพนะครับ คลองเส้นนี้นะฮะจะออก ปากน้ำประแสนะฮะ ครับเป็นที่ดินติดคลอง เนื้อที่นะครับ208ตารางวานะฮะ นะครับก็จะเป็นพื้นที่โล่งนี่เลยนะฮะติดคลอง หน้ากว้างประมาณ20เมตรนะครับเนื้อที่208ตารางวา นี่นะฮะก็จะเห็นความกว้างนะฮะ เอกสารสิทธิ์นี่เป็นโฉนดคุดแดงเลยนะครับพร้อมโอนเลยนะครับ เปิดขายอยู่ที่ 1,500,000 บาทนะครับ สามารถคุยเจรจาต่อรองได้ฟรีโอนนะครับราคานี้นะนี่ครับก็จะเป็นเห็นพื้นที่โล่งนะฮะ สวยเลยนะครับ สำหรับที่จะทำเป็น บ้านพักส่วนตัวติดคลองนะครับ ซื้อเรือไว้สักลำนะฮะสำหรับ ออกหาปลานะครับ นี่เรือสปีดโบ๊ทนะครับไว้เล่นครับเล่นนะฮะ นี่นะฮะก็จะเห็น ที่นะฮะ ชายคลอง location นะครับที่ดินแปลงนี้จะอยู่ตรง หลังโรงไฟฟ้าแกลงนะฮะแถวสำนักงานที่ดินนะครับ ห่างสุขุมวิทประมาณ โลกว่าๆเองนะครับ แถวสำนักงานที่ดินนะฮะ แถวโรงไฟฟ้าแกลงนะครับแถวตำบลทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็น อาจจะเส้นสุขุมวิทก็จะมาเข้ามานะฮะทางไป จันทบุรีนะครับ แถวแยกนี้นะฮะแยกบายพาสนี่นะครับ หลุดโรงพยาบาลแกลงมานิดเดียวครับผม นี่ครับที่ดิน ติดชายคลอง เข้ามาก็จะเป็นทางสาธารณะนะครับ วิ่งทางสาธารณะเข้ามาติดที่ดินเลย เจ้าของได้ทำการแบ่งทางสาธารณะออกให้แล้วนะครับ แต่ต้องปรับปรุงเอานะครับตอนนี้ นี่นะฮะ จะเป็นทางเข้าออกนะครับ นี่นะ สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่ติดชายคลองนะครับ ใช่ คลองส่วนตัวนะครับชายหาดส่วนตัว แห่งนี้เลยนะครับ200ตารางวา ราคาไม่แพงนะครับ 1,500,000 บาท ทางต้องปรับปรุงเอาหน่อยนะครับ เป็นทางสาธารณะนะฮะส่วนเส้นนี้นะ คือเข้าไปเนี่ย ออกไปนี่นะ เป็นตามทางสาธารณะครับตามโฉนดเลยนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นถนนคอนกรีตนู่นนะฮะ นี่ครับคอนกรีต โอเคครับสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ